ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สวัสดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านในเช้าวันใหม่วันนี้ เราเข้ามาหาพระเจ้า เราเข้ามา ร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันในเช้าวันใหม่วันนี้ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา โอ้ยชลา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 ปะเรสลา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 ปะเรสลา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 ปะเรส ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
บทเรียนก่อนนมัสการ
เซราบาราบารา
มันมีสไลด์คำเทศนา ที่มันเป็น หน้าสไลด์
ฮาเลลูยา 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 โอ้ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เซ ราบาราบารา
ขึ้นแบบนี้
ไม่มันแบบนี้
ฮาเลลูยา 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 เซ ราบาราบารา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพระองค์สรรเสริญ ข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้า ในเช้าวันใหม่วันนี้พระองค์พระเจ้าข้าเราทั้งหลายได้น้อมใจกายเข้ามาใกล้พระองค์ เข้ามาบูชาพระนามของพระองค์ พระองค์เป็นพระนามเดียวที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ยกย่องสรรเสริญพระองค์เป็นพระนามเดียวที่ข้าพระองค์เทิดทูนและบูชา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ทั้งหลาย ในเช้าวันใหม่วันนี้เราเข้ามาใกล้พระองค์ เข้ามาสัมผัสถึงความรักของพระเจ้า เข้ามาอยู่ด้วยกับพระองค์ พระองค์ทรงเป็นองค์ประธานท่ามกลางเราทั้งหลายในเช้าวันใหม่วันนี้ เราทั้งหลายสรรเสริญขอบคุณพระเจ้า ในพระนามพระเยซูอาเมน พี่น้องให้เราขอบคุณพระเจ้าของเราร่วมกันในเช้าวันใหม่วันนี้ สาธุการแด่องค์พระเจ้าสูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีพระคุณอนันต์ต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ยอมทนทุกข์ทรมานก็เพื่อให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รอดพ้นจากความทุกข์ทรมานเหล่านั้น เพราะพระองค์ทรงรับแทนข้าพระองค์ไปทั้งหมดแล้วข้าแต่พระเจ้าอย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเพิกเฉยต่อพระคุณของพระองค์อย่าให้ข้าพระองค์ห่างเหินไปจากทางของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันใหม่วันนี้เราน้อมใจกายมาถวายเกียรติแด่พระเจ้า มานมัสการมาอธิษฐานกับพระองค์ ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยท่ามกลางชีวิตท่ามกลางจิตใจท่ามกลางจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ พระเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำหน้านำพาตลอดทั้งวันวันนี้จะเห็นการเจิมเห็นการทรงนำที่มาจากพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำให้ห่างไกลจากความผิดความบาปขอพระเจ้าทรงนำให้อยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าให้ชีวิตของข้าพระองค์มีความบริสุทธิ์มีความชอบธรรมมีความยุติธรรมที่ข้าพระองค์จะยึดเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อข้าพระองค์จะเดินอยู่ในพระมรคาของพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายสรรเสริญเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน พี่น้องให้เราอธิษฐานสารภาพบาปของเราที่เราได้ทำผิดต่อน้ำพระทัยพระองค์ทำผิดต่อตนเองทำผิดต่อผู้อื่นด้วยให้เราสารภาพและกลับใจใหม่ที่เราจะไม่ไปทำอีก ฮาเลลูยาฮาเลลูยาข้าแต่พระบิดาพระเจ้าข้าพระองค์ผู้ทรงสถิตอยู่ด้วยท่ามกลางจิตใจจิตวิญญาณของข้าพระองค์พระองค์ทรงทอดพระเนตรดูอยู่ว่าข้าพระองค์เชื่อฟังพระองค์หรือไม่ข้าพระองค์ทำผิดอะไรไปบ้างพระองค์ทรงรู้พระองค์พระเจ้าข้าหลายครั้งเราทั้งหลายยังทำตามเนื้อหนังยังทำตามอำเภอใจโดยไม่ยำเกรงพระเจ้าข้าแต่พระบิดาพระเจ้าข้าในเช้าวันใหม่วันนี้เราทั้งหลายได้เข้ามาใกล้พระองค์เราอยากจะพบพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอภัยในความบาปผิดทั้งหมดทั้งสิ้นของข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระเจ้าชำระจิตใจ ให้สะอาดให้บริสุทธิ์เพื่อข้าพระองค์จะได้เข้าใกล้พระองค์พระบิดาเจ้า เราทั้งหลายสรรเสริญขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซู อาเมนฮาเลลูยาพี่น้องให้เราผูกมัดผีมารซาตานอำนาจมืดอำนาจร้ายต่างๆข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ยิ่งใหญ่พระองค์พระเจ้าข้าพระองค์ได้รับชัยชนะมาแล้วฉันใดก็ขอให้ข้าพระองค์ได้รับชัยชนะฉันนั้นเช่นกันขอพระเจ้าเผาผลาญผีมารซาตานอำนาจมืดที่มาคอยรังควานในจิตใจของข้าพระองค์ที่คอยเบียดเบียนความคิดอารมณ์ความรู้สึกของข้าพระองค์พระบิดาเจ้าข้าลูกขอพึ่งพาฤทธานุภาพของพระองค์พึ่งพาความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้พระองค์ขจัดสิ่งชั่วร้ายออกไปให้หมดสิ้นจากจิตใจจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระองค์เข้ามาช่วยเหลือเพื่อข้าพระองค์จะเดินอยู่ในพระราคาของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า อธิษฐานพึ่งพาพระองค์ในพระนามพระเยซู อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อตัวเราเอง ให้เราที่จะมีสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องให้เราปราศจากโรค ปราศจากภัยต่างๆสาธุการในองค์พระเจ้าสูงสุดพระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าเยียวยารักษาอาการเจ็บอาการปวดของข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระเจ้ารักษาข้าพระองค์ให้หายดีขอพระเจ้าทำการอิทธิฤทธิ์ทำการอัศจรรย์ของพระองค์ขอให้ข้าพระองค์มีความสุขความยินดีเต็มเปี่ยมเต็มล้นในจิตใจความทุกข์ยากลำบากความทุกข์ทรมานจะไม่เกิดขึ้นเพราะข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วยเสมอกับข้าพระองค์พระองค์พระเจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้ช่วยเมื่อข้าพระองค์ร้องเรียกร้องทูลพระองค์ก็จะเข้ามาช่วยเหลือได้ทันการทันเวลาเสมอเพียงแต่ข้าพระองค์เชื่อวางใจในพระองค์ลูกขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยาพี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับพี่น้องที่กำลังเดินทางมา และยังเดินมาไม่ถึง ฮาเลลูยาข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าอธิษฐานเผื่อพี่น้องผู้เชื่อทุกคนทั้งผู้เชื่อเก่าผู้เชื่อใหม่ ผู้หลงหายพระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องเหล่านี้ที่จะเดินทางมาได้ทันการทันเวลาทันโปรแกรมพระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำทิศนำทางอย่าให้มีอุปสรรคปัญหาใดๆขัดขวางขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่ขาดโบสถ์ไปแล้วหลงหายไปแล้วขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเขาขอพระเจ้านำจิตวิญญาณของเขาให้เขาระลึกถึงวันสะบาโตระลึกถึงพระคุณพระเจ้าระลึกถึงความรักดั้งเดิมของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดนำหน้านำทางขอพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวพระองค์พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซู อาเมนฮาเลลูยา พี่น้องในเช้าวันใหม่วันนี้หลายครั้งเราก็ยังดำเนินชีวิต ตามเนื้อหนังตามนิสัยของเราเองโดยเราไม่คำนึงถึงเพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยท่ามกลางชีวิตจิตวิญญาณของเรา ให้เราที่จะขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเหล่านี้ของเรา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาข้าแต่พระบิดาพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระเจ้าอวยพระพรเราทุกคนเมื่อเราได้เข้ามาใกล้พระองค์เราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ที่มาจากพระเจ้านิสัยเก่าๆขอให้ร่วงลงไป ขอให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่พระองค์พระเจ้าข้าขอพระคุณขอพระพรจากพระเจ้าไหลหลั่งลงมาสู่ชีวิตสู่จิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายขอให้ข้าพระองค์เป็นคนดีเป็นคนรอบคอบมีสายพระเนตรของพระเจ้าในชีวิตประจำวันของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะถวายเกียรติพระองค์ไม่ว่าทางด้านการงานทางด้านอารมณ์ทางด้านความรู้สึกขอให้ข้าพระองค์ยึดถือให้มั่นในความชอบธรรมของพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะเป็นที่โปรดปรานแด่พระเจ้าสูงสุดพระองค์พระเจ้าข้าเพื่อชีวิตของข้าพระองค์จะเป็นดังกลิ่นหอมเป็นดังเครื่องบูชาถวายแด่องค์พระเจ้าสูงสุดพระองค์พระเจ้าลูกขอมอบกายใจถวายแด่องค์พระเจ้าสูงสุดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์พี่น้องเราอธิษฐานเผื่อลูกหลานของเราพี่น้อง ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานเผื่อบุตรหลานของข้าพระองค์ทุกคนไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนไกลๆพระองค์พระเจ้าลูกรู้ว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยท่ามกลางจิตวิญญาณของเขาขอพระเจ้าให้เขาระลึกถึงพระองค์ให้เขายำเกรงพระองค์ให้เขาปฏิบัติตัวปฏิบัติตนอยู่ในแผนการน้ำพระทัยพระเจ้าอย่าให้เขานอกลู่นอกทางอย่าให้เขาหลงไหลในสิ่ง บนโลกนี้พระองค์เจ้าขอพระเจ้าปกป้องเขาจากภัยยาบ้ายาเสพติดทั้งหลายจากภัยโซเชียลทั้งหลายเหล่านั้นด้วยอย่าให้เขายึดติดกับสิ่งเหล่านั้นขอพระเจ้าให้เขาสนใจเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระองค์เพื่อเขาจะยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อชีวิตเขาข้างหน้าเพื่ออนาคตของเขาที่จะได้เจริญมั่นคงโอ้พระบิดาพระเจ้าข้าขอให้เยาวชนคนรุ่นใหม่มารู้จักพระเจ้าให้เป็นดังอุปกรณ์ของพระองค์ที่พระองค์จะทรงใช้ในพระราชกิจของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าปกป้องเขาอย่าให้ใจเขาแข็งกระด้างอย่าให้ใจเขาดื้อรั้นดื้อดึงโอ้พระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงหัวใจให้เป็นใจเนื้อใจที่อ่อนละมุนอ่อนน้อมถ่อมลงพระองค์พระเจ้าให้เป็น คนที่เชื่อฟังง่ายๆพระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้านำทิศนำทางนำความคิดของเขาให้เขาเหล่านี้เป็นคนที่มีศักยภาพมีความสามารถพิเศษที่พระองค์จะทรงใช้ให้พระราชกิจของพระองค์เคลื่อนที่ไปพระองค์พระเจ้าข้าอธิษฐานในนามพระเยซู อาเมนฮาเลลูยา พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อ ครอบครัวนาละเนาะพี่น้องเขาต้องเผชิญ กับสิ่งร้ายๆที่เขาไม่อาจจะ พึ่งพาใครได้ขอพระเจ้าเมตตาเนาะทำการอัศจรรย์ทำการยิ่งใหญ่ของพระองค์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา สาธุการแด่องค์พระเจ้าผู้ทรงพระชนพระองค์เป็นความหวังเป็นที่พึ่งของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงรักคนบาปอย่างข้าพระองค์ทั้งหลายก็เพื่อให้คนบาปได้รับพระคุณได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าหลายครั้งคนบาปก็ไม่รู้จักพระองค์เขายังดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังตามความรู้สึกนึกคิดของเขาเขาปล่อยปละละเลยข้าแต่พระบิดาพระเจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพรครอบครัวนาละด้วยพระองค์พระเจ้าข้าที่เขายังอยู่ในความเหมือนกับวงจรอุบาทพระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาครอบครัวนี้พระองค์พระเจ้าพระองค์เป็นที่พึ่งของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ผู้ทรงฤทธานุภาพพระองค์ผู้ทรง ทำการอิทธิฤทธิ์ทำการอัศจรรย์ได้ขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงมุมมองใหม่วิสัยทัศน์ใหม่ให้กับลูกชาย3คนนี้ขอให้เขาได้รับการทรงนำที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้านำทิศนำทางนำเขาให้ห่างไกลจากสิ่งเสพติดเหล่านี้จากสมองที่ ลืมเลือโอ้พระองค์พระเจ้าข้าพระองค์ทรงรู้ว่าเสียอวัยวะอะไรไปบ้างขอพระเจ้าทรงสร้างเขาขึ้นใหม่อวัยวะใหม่ที่เขาจะกลับตัวกลับใจได้พระองค์พระเจ้าข้าอย่าให้มารดึงเขาลงอยู่ในเหวลึกขอพระเจ้าดูดเขาออกมาจากเหวลึกเหล่านั้นด้วยเถิดพระองค์พระเจ้าข้าเพื่อคุณแม่จะมีที่พึ่ง มีความหวังมีความสุขความยินดีกับลูกชาย3คนนี้ด้วยพระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาปลดปล่อยเขาออกมาจากแดนทาสตัดซี่กรงเหล็กเหล่านั้นไม่ขังเขาไว้แล้วขอพระเจ้าปลดปล่อยให้เขาหลุดพ้นให้เขาพ้นจากการแช่งสาปพ้นจากบ่วงมารพ้นจากบาปมืดทั้งหลายพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์พระองค์ผู้ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายก็เพื่อให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไม่คลุกคลีไม่คลุกเคล้ากับสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นข้าแต่พระเจ้าเราเข้ามาพึ่งพาพระคุณพึ่งมาความรักพึ่งพาความรักของพระเจ้าความรักของพระองค์เท่านั้นที่จะช่วยเหลือเขาได้ขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเขาใหม่ ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน ฮาเลลูยาพี่น้องบางคน ครอบครัวของเราก็ยังมี ยังมีหนี้สินพรุงพรังอยู่หรือว่าใครไม่มี ฮาเลลูยาพี่น้องเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าข้า พระองค์ตรัสไว้ว่าการเป็นหนี้คือคนที่ยากจนร้ายกาจที่สุดพระองค์พระเจ้าเราทั้งหลายไม่ประสงค์ที่จะเป็นหนี้ขอพระเจ้าเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลายที่ข้าพระองค์จะมีอิสรภาพที่เราจะไม่ติดหนี้ ผู้ยืมหนี้สินใดๆขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีทางออกมีทางผ่านไปได้ด้วยดีโอ้พระบิดาพระเจ้าข้าขอการเจิมขอการทรงนำที่ข้าพระองค์จะมีสติปัญญาในการวางแผนชีวิตวางแผนอาชีพการงานวางแผนค่าใช้จ่ายต่างๆให้มีระบบมีระเบียบไม่สุรุ่ยสุร่ายไม่ฟุ่มเฟือยพระองค์พระเจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์ที่จะยึดหลักพระคำของพระองค์นำมาใช้นำมาประพฤติปฏิบัติได้ด้วยพระองค์พระเจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์ ที่จะยำเกรงพระเจ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้พระเจ้าเป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือเราถ้าสิ่งใดที่ข้าพระองค์ยังทำไม่ได้ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยขอพระเจ้าเข้ามาช่วยเหลือให้มีทางออกทางผ่านไปได้ด้วยดีโดยพระคุณของพระเจ้าลูกโมทนาพระคุณในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า พี่น้องให้เราขอกำลังจากพระเจ้าหลายครั้งเราก็ทำงานหนัก ไม่ได้พักผ่อนเพียงพอแต่วันนี้เราได้มาพักสงบกับพระเจ้า ได้เข้ามาอยู่ใกล้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นกำลังของเรา เป็นแหล่งขุมทรัพย์เป็นแหล่งสติปัญญาเมื่อเราแสวงหาพระองค์พระพรก็จะไหลมาเทมาเองฮาเลลูยา ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์พระเจ้าข้าอาการเหน็ดเหนื่อยอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียที่ข้าพระองค์ทั้งหลายต้องเผชิญกับปัญหาเหล่านั้นตลอด6 วันที่ผ่านมา พระองค์ทรงทราบแต่ละคนโอ้พระบิดาเจ้าข้าในเช้าวันใหม่วันนี้เราได้เข้ามาใกล้ได้เข้ามาอยู่กับเบื้องพระพักตร์พระองค์เราขอความช่วยเหลือขอการฟื้นฟูใจที่มาจากพระเจ้าอาการเหน็ดเหนื่อยอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียก็หายไปพระองค์ทรงเป็นกำลังใหม่ของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์พระเจ้าขอพระเจ้าเสริมกำลังเราทุกคนในเช้าวันใหม่วันนี้อาการเหน็ดเหนื่อยก็ให้หายไป ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเหลือให้เราทั้งหลายที่จะรับกำลังเรี่ยวแรงที่มาจากพระเจ้ารับพระพรนานาประการที่มาจากพระองค์ชีวิตของข้าพระองค์จะไม่อยู่ใน ถิ่นทุรกันดารไม่อยู่ในถิ่นที่แห้งแล้งแต่ได้รับการชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นรับการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้าพระองค์พระเจ้าข้าขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพี่น้องให้เรา มอบคำอธิษฐานของเราในเช้าวันใหม่วันนี้สาธุการแด่องค์พระเจ้าสูงสุดพระองค์พระเจ้าข้าลูกเชื่อว่าพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานคำวิงวอนคำขอบพระคุณ คำโมทนาจากข้าพระองค์ทั้งหลายในเช้าวันใหม่วันนี้ที่เราทั้งหลายได้ร่วมใจกันมาอธิษฐานขอเบื้องพระพักตร์พระองค์มาอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าพระองค์พระเจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับพระพรทุกถ้อยคำที่ได้ร้องทูลกับพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอให้ คำอธิษฐานนี้เกิดผลเกิดพรและประสบความสำเร็จลูกขอมอบคำอธิษฐานนี้ไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า